มันเป็นแบบใดนี่ เอาครับ ก็สวัสดีครับพี่น้อง ขอสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะครับเนาะ พามาผัดเผ็ดไก่บ้านครับมื้อนี้ บางหันนี่ <coughs> เทพริกลงหม้อ มันกดกล้องล่ะพี่น้องเอ้ย ที่ไหนได้บ้านได้กด <coughs> บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ไก่บ้าน ผมใส่น้ำเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าซั่นไก่มันสิบ่เปื่อยครับ ถ้าบ่ใส่น้ำ มันบ่แม่นหมูนะครับเนาะ ต้องให้ไก่มันเปื่อยด้นเติบแล้วครับ แล้วก็สิได้กินน้ำบกพุ้นละ เดี๋ยวก็สิมีใบยี่หร่า ไผ่ตู ไผ่ตูบ้านเฮาล่ะพี่น้อง บักเผ็ดหอมนั่นล่ะ เผ็ดร้อนนั่น เอา ขออนุญาตใส่ไก่ครับบัดนี้ โอ๊บ อ่ะ ใส่ลงไป เดี๋ยวมันฟดจักหน่อย เรามาปรุงรสกัน พอดีน้ำบกเราก็ใส่ใบลา ถือว่าเสร็จสิ้นขบวนการ โอ้ย แซ่บปานหยังพี่น้องเอ้ย ไก่บ้านนี่บ่ต้องห่วง สุดยอดครับ ว้า เหลืออีกตอนหนึ่งตัวนี้ โอ้ย หม้อได้ฟดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันครับบัดนี้ มัน แล้วก็ปิดฝาให้มันหอมเข้าไปในเนื้อเนาะครับเนาะ นี่ใบยี่หร่าเฮาพี่น้องเอ้ย ใส่รสดีก่อน เพิ่มความนัว น้ำปลา อ่ะ ได้ ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย โอ้ย นิดหน่อย อ่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่อย่าหวังว่ามันสิแซ่บเนาะพี่น้อง อ่ะครับ โอเค ดีน้ำบกเขาก็มาใส่ใบยี่หร่าบัดนี้ เอาเนาะ เอาพี่น้อง คือสิได้แล้วล่ะครับ น้ำก็เหลือหน่อยนึง เอาไว้สดๆ ในจักหน่อย ข้าวเหนียวได้มื้อนี้ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ผักกับสิชิมนะครับเนาะ เครื่องดับมันพี่น้อง เผ็ดร้อน บ้านเฮากับผักอีตูล่ะครับนี่ แต่ว่าอันนี้หนักกว่าผักอีตูเด้อครับนี่ สิบอกให้นี่ เผ็ด โอ้ย สุดยอดเดี๋ยวชิมก่อน จะเป็นแนวไหน กดดูหันละหมอเอ้ย โอ้ย บ่มีหมองทิมวะ บ่มีหมองทิมครับผมแซ่บทุกอย่าง เดี๋ยวไปพอกันในบ้าเขาเลยบัดเนี่ย โอ้ยเนาะ ไม่อยากตักนะครับเนาะ เอ้ย เต็มถาดเฮา อยู่ผู้เดียว กินผู้เดียวคือเก่าครับ มาเด้อมาสิมากินน้ำกันได้ น้ำที่จักน้อยพอได้จำนะครับเนาะ น้ำจักน้อยพอได้จำ ข้าวเหนียวครับมื้อนี้ อ้าว เรียบร้อยครับบัดนี้ไปพอกันที่ว่าเขาเนาะครับเนาะ มาพี่น้องบัดนี้ เรียบร้อยครับมากินข้าวนำกันบัดนี้ ข้าวเหนียวเฮา ขออนุญาตวางกล้องครับบัดนี้ โอ้สุดยอดเลย อ่ะครับกับสวัสดีเป็นทางการ อีกรอบนะครับเนาะ โอ้ย กินข้าวเฮา โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง ลืมน้ำกับเช็ดชู ผมกินข้าวตรงนี้เช็ดชูครับ โอ้ยข้าวเหนียวห่อนๆเลยหนึ่งไหมไหม วะ แล้วใส่กระดูก สุดยอดแล้วพี่น้อง เนาะ จ้ำน้ำก่อน ก็จะจ้ำ โอ้ย ก็หอมแท้ โอ้ มาเด้อครับ ไผอยู่ใกล้ก็ได้ โอ้ย โอ้ สุดยอดครับ ไก่ก็บ่เหนียวเด้อครับ ไก่เนี่ย ขั่วโดนเติบอยู่ ขออนุญาตจ้ำน้ำ ข้าวก็ฮ้อน ผัดก็ฮ้อน โอ้ย เผ็ด เบิ่งครับ เผ็ดอ่ะ สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ย วางกล้องกับบ่ตรง เอียงข้างหนึ่ง เอาครับฝากไว้ซ้ำนี่ บ่อาจยาวดอกคลิปก็สิยาว พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ